ครับตอนนี้ขบวนเคลื่อนแล้วนะครับขบวน ของกฐินนะครับ นำโดยท่านผอ.ท่าอากาศยาน แม่ฟ้าหลวงนะครับท่าอากาศยาน แม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับก็ได้เคลื่อนขบวนองค์พระป่านะครับออกจาก อาคารอเนกประสงค์นะฮะเพื่อเข้าประกอบพิธีที่วัดศรีส้มสุขนะครับ ระวังรถนะครับครับ
ของแท้เลย
ครับวัดศรีส้มสุกนะฮะวัดศรีส้มสุก ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวแดงนะครับ หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นวัด ที่มีความสวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ใน ภาคเหนือล้านนาของเรานะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับการทอดกฐินผ้าป่าสามัคคี กฐินสามัคคีวันนี้นะฮะจึงเป็นการบำรุงสืบต่อพระพุทธศาสนาของเราให้สืบสถาพรต่อไปนะครับ จึงพาท่านมาชมวิถีชีวิตของชาวพุทธ ล้านนาเมืองเหนือของเรานะครับในวันนี้นะฮะ